ติ๊กต็อก หนังสือที่ผมถืออยู่นี้ รวมกฎหมายปปง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมพูดบ่อยครั้งนะ ว่าถ้ามีปืนไม่ลั่นไกเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะป้องกันตัวเองได้ ไอ้ธนาธรถูกล็อกคอโดยไอ้เค ไม่ยิงมันให้ตายถ้าเกิดมันล็อกคอจนตายก็ช่วยไม่ได้ แพทองธารนายกรัฐมนตรีเป็นมากี่เดือนแล้วแกยึดทรัพย์ใครได้บ้างอ่ะที่สั่งเองโดยประธานปปงก็ไม่มี ไอ้สื่อโลกโซเชียลปัญญาอ่อนไปตามไปชูวิทย์ ประธานปปงเป็นตำรวจพลตำรวจตรีนั้นมันบ้าแล้วก็เรียกประธานธุรกรรมไม่ใช่ประธานปปงตามมาตรายี่สิบสี่ คนในโลกโซเชียลเนี่ยมันก็เห่อไปตามที่มันศรัทธาเชื่อถือ แต่ไม่ยอมฟังในหนังสือที่รายการนี้เอามาอ่านให้ฟัง ผมท้าดวลหลายคนแล้วไอ้พวกนักกฎหมายที่ว่าเก่งกาจฉลาดล้ำเรื่องกฎหมาย ลองเถียงมาสิ ว่า รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สามร้อย วรรคห้า ข้อกำหนดหมดอายุการใช้งาน แล้วศาลรัฐธรรมนูญไปตัดสินวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีสี่คนหลุดจากตำแหน่งได้ไง สมาชิกวุฒิสภาอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์แกยังบอกว่าเป็นอำนาจของศาลผมว่าศาลไหนศาลต้องมีพระราชบัญญัติจัดตั้งสอนหนังสือผิดหมดเลยนะในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แกก็ยังเดินไปบรรยายทั่วเลยหมดอ่ะ ถาวรเสนเนียมวิษณุเครืองามเนี่ย ผมจับผิดได้หมดอ่ะแล้วปะทะคารมกันมาแล้วในห้องประชุม วิษณุแกไปเอาตรา ลายพระนามสมเด็จพระสังฆราชตราลายเซ็นอ่ะเขาเรียกตรายางอ่ะมาประทับปริญญาผมว่าผิด ผมเป็นอักษรเลขเก่ามีตรายางผู้ว่าการจังหวัดผมไปทำอย่างนั้นสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องเนี่ยผม ทุจริตผู้ว่าไล่ออกจากราชการนะแกก็เถียงไม่ออก แกบอกก็ท่านลงไปชวนอยู่ก็ต้องใช้ไปก่อน ตอนรัชกาลที่เก้าต่อรัชกาลที่สิบผมจำได้มีคนเดียวว่าพลโทพงศกรรอดชมพูเห็นด้วยกับผมว่ารัชทายาทต้องสืบราชสันนิวงศ์ทันทีเลยเมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จ สวรรคต ไอ้คนอื่นมันบอกว่าพลเอกเปรมสำเร็จราชการแทนไปพลางๆมันพลางๆที่ไหนรัฐธรรมนูญเขียนชัดถ้ามีองค์รัชทายาทก็ต้องสืบสานในวินาทีนั้นทันที ตามหลักสังคมวิทยาและหลักรัฐศาสตร์ มันไม่ฟังกันนะวันนี้เห็นไหมพออุ้งอิงหลุดจากตำแหน่งสงครามกามเหนไทยเริ่มเงียบอ่ะ ไอ้พวกม็อบอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิไม่เห็นทำอะไรได้ แกยอมไปเป็นปลัดอบตจากปลัดกระทรวงมันก็ไม่เข้าใจเวลาผมเทียบเคียงเห็นไหมครับท่านที่เคารพ วันนี้อุ๊งอิ๊งก็นั่งในที่ประชุมคอรมอภูมิธรรม เวชยชัยนั่งเป็นรักษาการนายกคนปลายแถวบอกว่าขออนุญาตครับท่านประธานที่พูดไปทั้งหมดไม่ถูกต้องครับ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 ถ้างั้นเอาตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ทักท้วงก็แล้วกัน มติคณะรัฐมนตรียกมือพรึบเพราะมันกลัวถูกปลดไอ้พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคไอ้ผู้พิพากษาที่ว่า